ครับสำหรับเหรียญรุ่น 2นะครับ เหรียญรุ่น 2ของหลวงปู่ขาวนะครับสิมีนำกันอยู่2บล็อกนะครับ สำหรับเหรียญนี้จะเป็นบล็อก ธรรมดานะครับ บล็อกธรรมดา เหรียญรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ มีประสบการณ์นะครับประสบการณ์สูงนะครับ เรามาเบิ่ง จุดสังเกตของเหรียญนะครับ ส่วนมากจะเจอ เหรียญที่เป็นเหรียญเจนะครับในบล็อกธรรมดานะครับ ครับสำหรับเหรียญธรรมดานะครับ ตรง นี้นะครับ จงอนาลโยนะครับอนาลโยถ้าเป็น เหรียญเจนะครับจะเป็นว่อแหวนนะครับจะอ่านว่าอนวลโยนะครับอันนี้ก็คือเป็นเหรียญ เจเลยนะครับถ้าเห็นเป็นว่อแหวนนะคือ ว่างนะครับ เหรียญนี้จัดสร้างขึ้น ปี 2511 นะครับ ตรงกับวันที่ 29 ธันวาคมนะครับ เหรียญนี้นะครับวิธีปลุกเสกใหญ่นะครับ ซึ่งเป็น วันคล้ายวันเกิดของหลวงปู่ขาวนะครับเป็นการฉลองการหายป่วยของหลวงปู่ขาว เป็นการฉลองเจดีย์นำนะครับ เฮ็ดไปพร้อมๆกันนะครับ ในการปลุกเสกนะครับหลวงปู่ขาวจะเป็นคนจุดเทียนชัยนะครับ เล่มที่1นะครับตามด้วยหลวงตามหาบัวนะครับ แล้วก็เสก ทั้งคืนนะครับจนถึงตอนเช้านะครับ หลวงปู่ขาวนี่จะเป็น คนปลุกเสกประเดิมก่อนนะครับแล้วก็ตามโดยครูบาอาจารย์องค์อื่นๆนะครับ ร่วมปลุกเสกกันจนครบทุกองค์นะครับ จึงเป็น เหรียญนะครับเหรียญที่เป็นพิธีมูของพระกรรมฐาน ในสายหลวงปู่มั่นนะครับ ครับสำหรับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับที่ ร่วมปลุกเสกนะครับ อธิษฐานจิตนะครับก็มี หนึ่งนะครับก็เป็นหลวงปู่ขาวอนันตโยนะครับวัดธรรมของเพนนะครับ สองนะครับก็เป็นหลวงปู่บัวนะครับสิริปุณโญนะครับเป็นวัดเป็นป่าหนองแซงนะครับ สามก็เป็น พระอาจารย์ฟันนะครับอาจารย์โล เป็นวัดป่าอุดมสมพรนะครับ สี่ก็เป็นหลวงปู่อ่อน ย่านสิรินะครับเป็นวัดป่านิโคธารามนะครับ สำหรับองค์ที่5ก็เป็นหลวงปู่บุญมา จิตเปโนโมนะครับ เป็นวัดสิริสารวันนะครับ 6นะครับก็เป็น หลวงปู่เทศนะครับ เทศรังสีนะครับ วัดหินหมากเป้งจังหวัดหนองคายนะครับ ครับสำหรับองค์ที่7ก็เป็นหลวงตามหาบัวนะครับญาณสัมปันโนนะครับ เป็นวัดป่าบ้านตาดนะครับ แล้วก็มีครูบาอาจารย์องค์อื่นๆนะครับ ที่บ่ได้เอ่ยนามนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับเหรียญหลวงปู่ขาวอนาลโยนะครับ รุ่นที่2เหรียญกลมนะครับ เหรียญนี้นะครับจะถูก แจกนะครับ แจกไปตาม ทหารตำรวจนะครับ เหรียญนี้ก็ได้เป็นเหรียญที่ มีประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์มากมายนะครับ เพราะสมัยนั้นนะครับจังหวัดอุดรธานีนะเป็น พื้นที่สีแดงก็ว่าได้นะครับ เรื่องคอมมิวนิสต์พวกนี้นะครับ ท่านแจกไปให้ประชาชนนะครับก็สิบ่มีเรื่องเล่าให้ได้เว้านะครับ อันนี้แจกไปให้ทหารตำรวจก็เลยมีประสบการณ์นะครับ ครับสำหรับเหรียญนี้ครับเรื่องโดดเด่นนะครับ ประเด็นที่ได้ยินกันมานะครับ ก็คือเป็นเหรียญ รุ่น2นะครับ เกิดจากนะครับ มี ทหารลาวนะครับทหารลาว ได้ออกไปปล้นร้านทองนะครับ ในเขต จังหวัดหนองคายนะครับ ตำรวจก็ได้นำกำลังนะครับ ไล่ยิงทหารลาวนะครับ ทหารลาวก็หลบหนีด้วยมอเตอร์ไซค์นะครับตำรวจก็ใช้ปืน 5-6 กระบอกนะครับ ทั้ง M16 ทั้งลูกซองนะครับปืนพกสั้น ยิงไล่คนร้ายนะครับ เป็นร้อยๆนัดนะครับ แต่บ่ถูกเลยครับ จนได้ตัดสินใจ ใช้รถกระบะนะครับพุ่งชนมอเตอร์ไซค์ล้มลงเองนะครับ คนซ้อนท้ายตายนะครับ แต่ตำรวจลาววิ่งหนีนะครับ ตำรวจ ยิงตามกันยิงบ่ติดนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาตำรวจ ลาวก็ได้ไปก่อเหตุปล้นร้านทองนะครับ ในเขต จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ จนตำรวจได้ใช้เฮลิคอปเตอร์ไล่จับนะครับ จนจับได้นะครับ ก็เลยได้ยินความจริงจากทหารลาวว่า ตอนที่ออกไปปล้นหรือไปเฮ็ดบ่ดีนะครับ ได้อมเหรียญ รุ่น2นะครับรุ่น2เจดีย์ของหลวงปู่ขาวนะครับ ไว้ในปากนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เป็น เจดีย์นะครับ รูปไข่เจดีย์นะครับ ครับสำหรับอีกเรื่องนะครับ อีกเรื่องก็คือเป็น เกี่ยวกับ อาสาสมัครนะครับ ในอำเภอน้ำโสมนะครับ ได้แขวนหลวงปู่ขาวนะครับ องค์ รุ่นที่2นี่นะครับ ถูกยิงด้วยปืนอากาศกันนะครับ แต่บ่เข้านะครับ เสียพุ่นนะครับ กระสุน เข้าที่หน้าเอิกก็บ่เข้านะครับ ต้องนอนโรงพยาบาลนะครับ หลายมื้อนะครับ ซ้ำในนะครับ แล้วก็มีอีกเรื่องนะครับ ที่มีชาวบ้านนะครับ แถวบริเวณวัดถ้ำกลองเพลนะครับ ได้ไป เป็นนายพรานนะครับ ได้เข้าไปเว้าให้ปู่ขาวฟังว่า ตนเองออกไปยิงหมูป่านะครับ กับเพื่อนๆนะครับ แต่เพื่อนที่ไปนำกันเห็น พุ่มไม้ ติงนะครับ ก็เลยคิดว่าเป็นหมูป่านะครับ ก็เลยเหนี่ยว ลูกซองนะครับ ถูกหน้าผากเต็มๆนะครับ จนหน้าผากบวมนะครับ แต่บ่เป็นหยังนะครับ จากเรื่องราวที่เล่ามาก็ถือว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญ ที่ คงกระพันนะครับ จนคนอุดรนะครับ ให้เครดิตว่าเหรียญพระเครื่องรุ่น 2นะครับ เป็นเหรียญที่ คงกระพันนะครับ โดยเฉพาะเหรียญ กลมหลังเจดีย์นะครับ ครับสำหรับลักษณะเหรียญนะครับก็เป็นเหรียญที่ มีความสวยงามนะครับ ตัวอักษรนะครับ ชัดเจนนะครับ คมชัดนะครับ ผิวนี่ต้องเรียบตึงนะครับ อักษร พระอาจารย์ขาวอนาลโยวัดถ้ำกลองเพลนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญบล็อก ธรรมดานะครับ สภาพผ่านการใช้งานนะครับ กับผมก็มีอยู่เหรียญนี้เหรียญหนึ่งนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเขียน ว่าที่ระลึกในงานสมโภชเจดีย์พ.ศ. 2511 นะครับ อุดรธานีนะครับถ้าเป็นบล็อก นิยมนะครับ จะเป็นเขาเรียกว่าบล็อกสระอีซอนนะครับ นี่เป็นอุดรธานีนะครับ อันนี้จะเป็นรูปหลังเจดีย์นะครับ ด้านหลังจะเป็นเจดีย์ ครับผม เหรียญนี้ก็ถือว่า สภาพพอดูได้นะครับ ก็บ่ถือว่าสวย แต่ก็ยังถือว่ามีความหลงเหลือของ สำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็น่าสะสมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่มีผิวที่เรียบตึงนะครับ ถ้าเหรียญที่มีผ่านการใช้งานนะครับ หม่องหลังเจดีย์ก็จะมีเป็นตุ๊กตานะครับ เส้น ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็นำเสนอเหรียญครับ หลวงปู่ขาว อนาลโยนะครับ วัดถ้ำกลองเพลนะครับ เหรียญกลมนะครับ รุ่น 2 นะครับ ปี 2511 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆ ไปนะครับ ก็ฝากติดตามช่องคนโนนสัง ช่องเขาขาดนำแหน่เด้อครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอสวัสดีครับ